สัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ทานอันบุคคลให้แล้วในบุญญาเขตใด เป็นทานมีผลมาก บุคคลพึงเลือกให้ทานในบุญญาเขตนั้น พืชแม้เล็กน้อย ที่บุคคลหว่านลงในนาดี เมื่อฝนหลั่งสายน้ำถูกต้องตามกาล ผลก็ย่อมยังชาวนาให้ยินดีได้ฉันใด เมื่อสักการะแม้เล็กน้อย ที่ทายกถวายในเหล่าท่านผู้มีศีล ผู้มีคุณ ผู้คงที่ ผลก็ย่อมยังทายกให้ยินดีได้ฉันนั้น ผืนดินที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ เป็นที่ลุ่ม มีฝนฟ้าตกถูกต้องตามฤดูกาล เป็นสิ่งที่ชาวนาต้องการ เพราะจะทำให้การไถหว่านได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ในทำนองเดียวกัน การสร้างบุญให้ถูกเนื้อนาบุญ เป็นสิ่งที่บัณฑิตปรารถนา เพราะการหว่านไทยทานลงในเนื้อนาบุญ จะเป็นทางมาแห่งมหากุศลอันยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ จะส่งผลให้ได้มหาสมบัติใหญ่ ทั้งมนุษย์สมบัติ ทิพย์สมบัติ และนิพพานสมบัติ การทำทานแต่ละครั้ง หากมีโอกาสให้เลือกว่าทำบุญกับใคร และต้องทำอย่างไร ถึงจะได้บุญมาก ก็ต้องฉลาดในการเลือก เหมือนการลงทุนที่ได้กำไรมาก เพราะฉลาดในการลงทุน ในทักขิณาวิภังคสูตรได้กล่าวเอาไว้ว่า บุคคลให้ทานในสัตว์เดรัจฉาน ได้อานิสงส์หนึ่งร้อยชาติ ให้ทานในผู้ทุศีล พึงหวังผลหนึ่งพันชาติ ให้ทานในปุถุชนผู้มีศีล พึงหวังผลหนึ่งแสนชาติ ให้ทานในบุคคลผู้ปราศจากความกำหนัดในกาม พึงหวังผลแสนโกฏเท่า ให้ทานในท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง พึงหวังผลจนนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ มีเรื่องเล่าว่า ในสมัยอดีต มีพ่อค้าคนหนึ่งชื่อ อังกุระเศรษฐี เขาได้เดินทางไปต่างแดนเพื่อทำมาค้าขาย และท่องเที่ยวไปในโลกกว้าง ในระหว่างเดินทางข้ามทะเลทรายอยู่นั้น อังกุระเศรษฐี เกิดพลัดหลงทางเป็นเวลาหลายวัน เสบียงที่ใช้ในการเดินทางก็หมดเกลี้ยง ได้รับทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง เขาอาศัยรุกขเทวาตนหนึ่ง ซึ่งมีนิ้วมือสำเร็จด้วยฤทธิ์ มาช่วยไว้ เมื่ออังกุระเศรษฐีปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นก็ไหลออกมาจากนิ้วมือของเทพตนนั้น อังกุระเศรษฐีจึงถามรุกขเทวดาว่า ท่านเทวดาผู้มีฤทธิ์ ท่านได้ทำบุญอะไรมา ทำไมถึงมีอานุภาพมากถึงเพียงนี้ เมื่อทราบว่า ในครั้งที่เทวดาท่านนี้ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้ทำบุญเพียงแค่ ชี้นิ้วบอกทางไปบ้านของเศรษฐีผู้ใจบุญ ให้กับคนเดินทาง และพวกยาจกวณิพกพเนจรเท่านั้น ยังเกิดผลใหญ่ถึงเพียงนี้ อังกุระเศรษฐีจึงคิดว่า นี่ถ้าเราได้ให้ทานด้วยตนเองบ้าง อานิสงส์ผลบุญคงบังเกิดขึ้นมากกว่านี้เป็นแน่ เมื่อได้รับแรงบันดาลใจเช่นนั้น ก็รีบออกเดินทางกลับไปพระนคร ได้เริ่มขนทรัพย์มรดกที่มีอยู่ทั้งหมด ออกให้ทาน แล้วให้เหล่าบริวารป่าวร้องว่า ใครหิวก็เชิญมากินตามชอบใจ ใครกระหายก็จงมาดื่มตามชอบใจเถอะ แต่เป็นที่น่าเสียดาย ที่ท่านอังกุระเศรษฐี เกิดในยุคสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ไม่มีเนื้อนาบุญแม้เพียงท่านเดียว แต่ถึงกระนั้น ท่านอังกุระเศรษฐี ก็อุทิศตนให้กับการทำทานอย่างเต็มกำลัง โดยได้ให้อาหารแก่ชาวเมือง วันละหกหมื่นเล่มเกวียนเป็นประจำ มีพ่อครัวสามพันคน เด็กหนุ่มหกหมื่นคน ช่วยกันผ่าฟืนสำหรับหุงอาหาร ทำแถวเตาไฟยาวสิบสองโยชน์ พวกหญิงสาวหมื่นหกพันคน ช่วยกันบดเครื่องเทศสำหรับปรุงอาหาร แล้วยังมี ญิงสาวอีกหมื่นหกพันคน แต่งตัวสวยงามราวกับนางฟ้า ยืนถือทัพพี คอยตักอาหารให้คนที่มาขอ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ฝ่ายอังกุระเศรษฐี ได้มายืนมอบสิ่งของต่างๆด้วยมือของตนเอง ทำไปก็ปิติเบิกบาน แทนที่จะให้คนที่มาขอทานนั้น ขอบคุณตนเอง แต่กลับรู้สึกขอบอกขอบใจต่อเขาเหล่านั้น ที่อุตส่าห์เดินทางมารับทานจากท่าน เมื่อละโลกไปแล้ว ท่านก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติอยู่เป็นเวลานานทีเดียว มาในยุคสมัยพุทธกาลของเรา ได้มีพราหมณ์ผู้ยากไร้คนหนึ่งชื่อ อินทกะ เป็นคนมีศรัทธาแต่ไม่มีทรัพย์ วันหนึ่งเขาได้เห็นพระอนุรุทธะ บิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน ด้วยจิตที่เลื่อมใส จึงได้ถวายข้าวทัพพีหนึ่ง ด้วยบุญนั้น เมื่อละสังขารไปแล้ว ได้ไปบังเกิดเป็นอินทกะเทพบุตร ผู้มีรัศมีกายที่รุ่งเรืองสว่างไสว ยิ่งกว่าอังกุระเทพบุตรนั้นอีก เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จขึ้นไปประทับอยู่ ที่ปัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ เทวดาในหมื่นโลกธาตุ พากันมานั่งประชุมเพื่อฟังธรรม ไม่มีเทพตนไหน ที่จะมีรัศมีกายสว่างกว่าพระพุทธเจ้าเลย พุทธรัศมีนั้น สว่างไสวรุ่งโรจน์กว่ารัศมีของเทวดาทั้งหลาย เทวดาที่มีศักย์ใหญ่ มีบุญมาก ก็จะได้อยู่แถวหน้า ส่วนผู้ที่บุญน้อยกว่า ก็จะถอยร่นออกไป สมัยนั้น อังกุระเทพบุตร ซึ่งเคยอยู่ด้านหน้า ก็ถอยร่นไปตามกำลังบุญ ต้องอยู่ไกลถึงสิบสองโยชน์ ส่วนอินทกะเทพบุตร อยู่ที่เดิมใกล้ๆกับพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าได้ตรัสถามอังกุระว่า อังกุระ เธอน่ะ ทำแถวเตาไฟยาวสิบสองโยชน์ ได้ให้ทานนานถึงหมื่นปี บัดนี้เธอต้องถอยไปไกลตั้งสิบสองโยชน์ ซึ่งไกลกว่าเทพบุตรทั้งหมด ไฉนเธอจึงอยู่ไกลนักล่ะ อังกุระเทพบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ ได้บริจาคทานมาก ในสมัยที่เป็นมนุษย์ แต่เป็นทานที่ให้แก่มหาชนทั่วไป คือให้ทานในเวลาที่ปราศจากทักขิไณยบุคคล ส่วนอินทกะเทพบุตร แม้ถวายทานเพียงข้าวทัพพีเดียว แต่เพราะทำถูกทักขิไณยบุคคล จึงรุ่งเรืองกว่าข้าพเจ้า เหมือนดวงจันทร์ รุ่งเรืองกว่าหมู่ดาวฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่า บางครั้ง แม้เรามีกุศลศรัทธาอยากจะให้ทาน ทรัพย์ก็พร้อม ศรัทธาก็เต็มเปี่ยม แต่ถ้าไม่มีทักขิไณยบุคคล ผลบุญที่เกิดขึ้น ก็เหมือนหว่านพืชลงในนาดอน ผลที่เกิดขึ้น ได้ผลไม่เต็มที่ สมกับที่ได้ทุ่มเทลงไป ดังนั้นการที่ได้มีโอกาสถวาย